นิ้วนี่อร่อยใช่ไหม แอนฟิล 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 ดูดนิ้วนี่อร่อยใช่ไหม ไหนห่มเน่า ห่มเน่าอยู่ไหน ไหนที่มันขาดน่ะ เอาไปทิ้งไหม
ไหนหา
มันขาดแล้วเอาไปทิ้งไหม
เอาทิ้งถังขยะเลยมัน
ไม่
ทำไมอ่ะ
ขาดแล้ว
ไม่ไม่
เอามันขาดแล้วไง
ไม่เอาเรื่องผม
เอาผ้าห่มนุ่มนิ่มก็มี
ค่ะ ไม่เอา
อ๋อ อันนี้มันขาดแล้วดูดิ เห็นใยข้างในเลยน่ะ มันขาดดูดิ
เห็นใดข้างในไม่เป็นไร
เอ อ ก็นั่นสิ
อืม
ทิ้งเนาะ เอาไปทิ้งถังขยะเนาะ
หืม
เอา เอาอันใหม่สวยกว่านี้อีก
ไม่สวย
อันนี้มันเน่าแล้ว ผืนก็ใหญ่มาก เอาไปไหนก็ลำบาก
ใช่
เนาะ แม่ขอเนาะ ไปให้แซมเอาไปทิ้ง
หืม หืม
เอา แล้วไปโรงเรียนทำไง
อืม
ไปโรงเรียนเอาไปด้วยไหม
ไปโรงเรียนเอาผ้าห่มอยู่บ้าน
ฮะ
ผ้าห่มอยู่บ้านไปโรงเรียน
คุณครูให้เอาไปโรงเรียนด้วยไหม คุณครูให้เอาห่มเน่านี่ไปไหม เอาไปอยู่เหรอ แล้ววันนี้ห่ม ห่ม ห่มตัวไหนผ้าห่มน่ะ
โดนี่
ใช่เหรอ
ฟิลบอกว่าฟิลห่มผ้าห่มนิ่มๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้วมั้ง เอาไปทิ้งดีกว่า
อ้า
<laughs>
ว